สวัสดีครับผม วันนี้ผม Saiber และเกมโปเกมอน Sirius and Minus ครับผม ภาคนี้เป็น ROM hack ของโปเกมอนภาค Emerald นะครับผมสามารถ ลองไปหา GBA เล่นในมือถือก็ได้นะครับผมนะฮะเนี่ยหลายคนเรียกร้องมาพี่ครับโปเกมอนอะไรนะ Xenoverse มาเล่นในมือถือไม่ได้อะพี่โอ้โหงอนนะฮะโอเคโอเคนะอยากจะเล่นพร้อมกันก็ไปลุยกับโปเกมอน Sirius and Minus นะครับผมไป่ะ โอเคนะครับ New Game ครับผม นะฮะ ตัวหนังสือขึ้นช้าจังเลย นะฮะขอโทษที่ให้คุณรอนะ นี่คือโลกของโปเกมอน ฉันมีชื่อว่าวิชนะครับผมฉันคือสิ่งนี้เนี่ยเรียกว่าโปเกมอนนะ โอเคนะครับผม จะร่วมออกเดินทางนะ มนุษย์ใช้พลังของมันเนี่ยพร้อมกันเพื่อต่อสู้นะครับผม โอเคแล้วมนุษย์จะอยู่ร่วมกัน เอาละวันนี้ตั้งตัวละครครับผม มีให้2ตัวครับ คือเปลี่ยนตัวละครเบื้องต้นแล้วนะฮะ เป็นไงรอบนี้ดีฮะ ไม่ต้องไปเล่นเลสแล้วฮะ โอเค S A I B E R ป่ะ yeah โอเค นะฮะ เราจะไปที่บ้านเกิดของคุณนะครับผม Little Root Let's get it now นี่คือเรื่องราวของคุณนะว่าจะเจอที่ไหนเธอต้องประหลาดใจอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วเจอฉันที่โปเกมอนแลบ เดี๋ยวผมเร่งตัวหนังสือก่อนเนาะ ตัวหนังสือมันช้าไปนะฮะ option นะครับผม ตัวหนังสือให้เป็น fast นะฮะ แล้วก็ลอง save ดูครับ ได้อยู่นะครับผม ดูซิ save นานไหม โอเค save ไม่ bug ไม่มีปัญหาครับ เฮ้ย คุณแม่ เอ้าว่าไงที่รักนะฮะ ฉันต้อง เอาของเนี่ยออกจากรถแล้วนะฮะ ที่นี่คือ Little Root Town นะครับผม นี่คือบ้านใหม่ของเรา จริงดิคุณแม่ นะ ที่นี่มีความแปลกตา แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นสถานที่ที่อาจจะสะดวกสบายไม่คิดหรอ จริงนะแม่ จะดีเหรอ โอเค นะก่อนขั้นแรกเลยนะฮะ ไปที่ห้องของคนข้างในอ่ะ นะฮะ เนี่ยนี่มันไม่ใช่บ้านที่ดีนะเพราะว่ากำลัง ขนของกันอยู่นะฮะผม เอาละถึงเวลาแล้วนะฮะที่ทำความสะอาดบ้านหลังนี้ นะ มันจะได้สะดวกไง ไปกันเลยที่รักนะ ไปเช็ค ที่นาฬิกา <laughs> ปิกาจูนักกล้ามท่านผู้ชม นาฬิกา ผมจะตั้งให้มัน เช้าๆแล้วกันฮะ ตั้งให้มันตอนเช้าตอนนี้แหละเช้าแล้วมั้งyes โอเคแม่ คุณชอบห้องเอ้ยลูกนักชอบห้องนี้ไหม นะฮะ มันเก็บทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้นะฮะ ทุกอย่างนะแล้วก็รวมถึงชั้นล่างด้วย มาเร็วสินะให้แน่ใจว่าทุกอย่างมันเรียบร้อย เดี๋ยวก่อนนะเอา potion ก่อน item store นะครับผม potion 1 ขวดครับ รู้ดีฮะรู้ดี โอเคมานี่สิ Saiber มาเร็วมาดูรีเร็ว คุณพ่อใช่ไหม นะฮะเขาคือศาสตราจารย์อัมนะบางทีพ่ออาจจะอยู่ที่นั่น นะนี่คืออันนะ หวังว่าทั้งหมดทุกคนนะหวังว่าเราจะเจอกันในวันหน้าอ้าว มันจบแล้ว ดูไม่ทัน นั้นชัวร์เลยว่าพ่อยังทำงานอย่างหนัก ใช่แล้วล่ะพ่อเนี่ยรักเมืองนี้มากนะอาศัยอยู่ในเมือง นะฮะ Professor Bit นะฮะนี่คือชื่อของเขา นะครับผมเราจะต้องไปหา Professor ใช่ไหมเขาอาศัยอยู่ข้างล่างเนี้ยอย่าลืมไปแนะนำตัวเองด้วยล่ะ ได้เลยคุณแม่ ตื้อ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  Professor ไม่อยู่ วิ่งไม่ได้นะฮะ Professor ไม่อยู่ อาเจอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ข้างนอกนะในพงหญ้ามันจะมีโปเกมอนป่ากระโดดออกมา มันอันตรายมากเลยนะ ไม่ยอมฮะ งั้นก็ไปหาคนข้างบ้านก็ได้ฮะ สวัสดีครับ สวัสดี แล้วคุณล่ะ ผมคือ Saiber ครับผมอยู่ที่ประตูถัดไปเนี่ยนะฮะเป็นเพื่อนบ้านกันนะฮะ รู้สึกว่าคุณเนี่ยมี ลูกอายุราวคราวเดียวกันใช่ไหม ฉันรู้สึกตื่นเต้นนะที่จะได้เจอเพื่อนใหม่ นะฮะเขาอยู่บนชั้นบนน่ะ อ๋อ โอเคได้นะฮะไป เฮ้ยมีแต่ไอเทม มาละ คุณคือใคร ผมมีชื่อว่า Saiber ครับผมเพิ่งย้ายมาวันนี้ครับ ฉันมีชื่อว่า เมษานะฮะ เมษา <laughs> ดีใจที่เอพิวโอเคโอเคนะ ฉันมีความใฝ่ฝันที่จะได้เป็นเพื่อนกันนะ แล้วก็ฉันเนี่ยชอบโปเกมอนทั่วโลกเลยล่ะ นะฮะฉันได้ยินเรื่องเกี่ยวกับคุณนะฮะคือ คุณคือ จากลุง Professor Birch นะครับผม นะฮะฉันหวังว่าจะช่วยคุณได้ไม่ว่าหนทางใดก็หนทางหนึ่ง โอเคนะ เดี๋ยวจู่ๆก็พูดแบบนั้นอย่างนั้นเหรอ ก็ฉันคิดว่ามันน่าจะโอเคนะ โอเคนะครับผมไปเลยฉันลืมอะไรบางอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคุณลุงอ่ะเขากำลัง จะควรไปช่วยลุงจับโปเกมอนป่า จากนี้เถอะ อันนี้คือโปเกมอนของเอพริล โอเค มาช่วยของคุณลุงมาช่วยคุณลุง เฮ้ย นะฮะ ดูเหมือนว่ามีเสียงกรีดร้องจากโปเกมอนข้างนอกน่ะ ครับฉันอยากไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ฉันทำไม่ได้ฉันไม่มีโปเกมอนเลย นะฮะ สามารถไปดูอะไรเกิดขึ้นไหมโอเคได้เลยครับ ขอช่วยค่อยแน่ เร็วเข้าช่วยฉันหน่อยนั่นกระเป๋ามีโปเกมอนอยู่ เรามาดูทีละตัวกันดีกว่าครับผม นะพีจิโร่ โปเกมอนธาตุไฟนะปล่อยรอไปก่อน โอ้โปเกมอนธาตุน้ำอะไรวะเนี่ย โอ้โปเกมอนธาตุพืชโอ้สวยทุกตัวเลยครับ สวยทุกตัวแต่เราไม่เคยเห็นนะฮะ เฮ้ยโปเกมอนน้ำว่าน่าจะโหดนะ คือหน้าตามันแปลกๆดีครับผมตัวนี้เหมือนฮูป้านะฮะ เฮ้ยเราจะเลือกไฟ Let's Battle versus คัตเตอร์เดือนเอ้ยคัตเตอร์ปี้ โอเค Tackle Sting Shot Tackle Tackle มิดนะฮะ มา Tackle มา Tackle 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 โอเคเรียบร้อย พิวนะ ขอบคุณมากนะที่เธอช่วยฉันน่ะ โอเคครับด็อกเตอร์ไม่ต้องพูดมากละ เอาละไปที่แลบครับผมนะฮะ เราขอข้ามไปเลยแล้วกันครับผมนะ โอเคเราได้โปเกมอนตัวที่เลือกมาแล้วครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาเอพิวให้ใช่ไหม เขาอยู่ที่เมืองต่อถัดไปนะ ได้เลยได้เลยย่อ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  นะรีบรีบรีบ สวัสดีครับ ทำอะไรที่นี่ครับ คัตเตอร์เดียน <laughs> คัตเตอร์ปีเอา เดือนกับปีสลับกัน โอเคครับผมนะฮะเราจะต้องไปหา ไอหลานของด็อกเตอร์นะครับผมเราได้ Sunstone มา1อันนะฮะ ดูก่อน โอเคเดี๋ยวเขาเก็บไว้ข้างบนฮะ ว่าจะต้องไป fight กับ เอพิว ดึง มีตัวอะไรไหม เราแพ้เอพิวแน่เลย ขอเก็บเวลสักหน่อยได้ไหม เวล6เวล6เวล6แต่ถ้า Defense Call ครับผมโอ้ยทานุกิ เฮ้ยทานุกิด้วยโคตรเจ๋งนะ ไม่ใช่ว่ามีโปเกมอนแต่ที่รู้จักเท่านั้นนะครับผมยังมีโปเกมอนที่เราไม่รู้จักด้วยครับ ทานุกิครับผม นี่คือยุคของกรูเม่ ยุคของ โปเกมอนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน Tackle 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 อีกนิดนึงอีกนิดนึง นะเราเก็บเวลเลเวลได้ครับผมนะเพื่อความง่ายในอนาคตข้างหน้าฮะ ป๊อแปะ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  อ้าวแพ้โอเค ป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะ มันตีมิดบ่อยอย่างวะค่า Tackle เนี่ย Defense Call ไม่มีประโยชน์เลยฮะ มีท่าประเภทไฟบ้างไหม ไม่มีฮะ มีแต่ Tackle อย่างเดียวเลยครับ โอเค เฮ้ยเราน่าจะพอไหวละโอเคนะครับ ไปกันเลย นี่มันเท่าภูเขาไฟหรือหิมะครับ โอเคฉันว่าฉันจะไปที่ถนนหมายเลข103นะ เฮ้ย Saiber คุณลุงของฉันเนี่ย อะไรนะลืมสิ่งหนึ่งเหรอ ลุงให้สิ่งหนึ่งนะฮะ โอเคงั้นก็เรามา battle กันดีกว่านะครับผม Let's battle versus Pokemon Trainer April ลูกศิษย์ปู Tackle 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 โอเค เรียบร้อย300ฮะ ตืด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 ไปหาด็อกเตอร์กันเถอะครับ ไป ไปหาด็อกเตอร์กัน นี่โอเค ด็อกผมมาแล้วครับผม แย่ได้รับโปเกเด็กอันหนึ่งนะ ขอบคุณครับ แล้วก็โปเกมอนด้วยครับผมตอนนี้เราจับโปเกมอนได้แล้วนะฮะ โอเคง่ายๆเลย เฮ้ย Saiber จะออกเดินทางนะฮะ แม่จะให้ running shoe โอเครองเท้านะครับผม แม่ให้ดีครับวิ่งได้แล้วครับผมท่านผู้ชม โอเคขอ save สักหน่อยหนึ่งครับไป โอ้เมืองนี้มัน เฮ้ยวิ่ง กดปุ่ม X วิ่งฮะ ทานุกิครับผม tackle ครับ tackle ฮะ เฮ้ยเขามีเพลงด้วย ฮิวก่อนครับ ขอซื้อของสักหน่อยได้ไหมครับ โปเกบอลครับอยากได้เหมือนกันฮะ จัดมาให้เต็ม map max เลยนะครับผม สวัสดีครับ เฮ้ยรารัส ฉันจะไม่จับม่อนเก่าเว้ย แต่ฉันยังไงฉันก็ต้องจะจับโปเกมอน โอเค คัตเตอร์เดือน โอเค เด็ก ทานุกิเวล5ครับผม โอเคเรียบร้อย ไม่เป็นเท่าภูเขาใช่ไหม tackle อย่างเดียวเลยครับ ถ้าไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม tackle รัวๆครับ เวล10ผมได้ท่า Ember ครับท่านผู้ชม ดีฮะเพิ่งจะได้ Ember ตอนเวล10ครับ โอเค เอา Ember ขึ้นเลยนะครับผม นี่ครับ Ember ครับผม tackle ฮะ Ember ครับ Ember ครับ เบอร์รี่ครับ เก็บไปก่อน เราไปหาพ่อด้วยนะ พ่ออยู่ที่เมืองหน้านี้ชัวร์ โอเคทานุกิครับผม Ember ฮะ Ember ครับ Ember ครับ ฮิวก่อน สวัสดีครับ จะบอกว่าบั๊ก What is it? บั๊กเหรอ No ไม่นะ โอเคนะ <coughs> ผมไปโหลด save มาใหม่นะผม <laughs> โอ้โห บั๊กเฉยเลยครับผม นี่คืออะไรครับ อะไร ถ้าคุณมีปิกาจู จะสามารถให้กลายร่างร่างใหม่ได้ โอ้จริงดิ โคตรโหดนะฮะ โอเคนะฮะ เฮ้ยขอ save ตรงนี้ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะ เข้าไปในยิมครับผม คุณคือใครอ่ะ ผมมีชื่อว่า Saiber ครับ อ๋อฮะ แล้วนี่ล่ะ Cruise you the student นะครับผม เขากำลังจะสอนเด็กคนหนึ่งนะฮะ ประมาณนี้คือไอเด็กนี่นะครับผมนะฮะ คือมันจะเข้ายิมเนาะ นะฮะ แต่ว่ามันไม่มีโปเกมอนตัวแรกครับผมนะ มันก็เลยนะฮะ สอนเราจับนะครับผม เฉยนะ มันจะจับปั๊วนี่เรียบร้อยนะครับผม กลับไปครับผมนะ โอเค ขอบคุณมากนะ และตอนนี้นะครับผม เราต้องแข็งแกร่งนะ ที่จะมาสู้กับฉันได้ โอเค นะ ยิมนี้มันยากเกินไปนะ ไปที่โลโบโตซิตี้นะ แล้วค่อยกลับมาทีหลัง หลังจากที่คุณมีเข็มกัด หลายอันแล้วนะครับผม โอเค แล้วเจอกัน ขอให้เก่งๆนะ เรียบร้อย สรุปสั้นๆ ใครกัน เฮ้ย นะ คุณรู้ไหมว่าฉันเนี่ยเป็นใคร ฉันจะรู้เหรอ อ้าปากค้าง เพียงแค่หมุนตัวออกจากทางไกล ฉันมีชื่อว่ามอส เดอะมอส เดอะมอส คุณจำมันได้ไหม นะ เวลาตรงนี้ฉันจะทดสอบคุณ เหรอ หรือว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ฉัน จะเป็นไปล่ะ ใครอ่ะ คุณมอส มอสคือใคร ไอ้มอสข้างบ้านผมป่ะ วันนี้ครับลง นี่คือบ้านของบิลลี่ที่สอนเราจับโปเกมอนเมื่อกี้นะฮะ โอเค โปเกมอนเนี่ยผมยังไม่ได้อะไรนะโหลด save มาใหม่ยังไม่ได้เปลี่ยนท่าเลยฮะ โอเค เอาขึ้นนะฮะ ถนนหมายเลข104เฮ้ย แกะว่ะ แท็กเกิล เอมเบอร์ก็ได้ เอาตายห่าเลยฮะ คาตาเดือนฮะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ คอปบ้า คอปบ้าซินิก้า โปเกบอล เออว่ะลืมซื้อบอลนะ โอเค อีกตัวหนึ่ง เอมเบอร์ เอาตายนะ กีจอตไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหน ส่งไอตัวเมื่อกี้มา อ๋อเป็นโปเกมอนน้ำ โอเค ไอ้ม้าเมื่อกี้ไปไหน ไอ้ม้าเมื่อกี้ไปไหน ส่งไอ้ม้าเมื่อกี้มา เรายังไม่ทำอะไรนะผมนะเดี๋ยวขอจับม้าเมื่อกี้ก่อนฮะ เฮ้ยหายไปไหนมา <laughs> มันต้องมีสิวะทารุกิยังไงผมก็ขอจับทารุกิแล้วกันฮะ มันอาจจะตีไม่เข้านะผม นะ เยี่ยมไปเลยฮะ อ๋ออันนี้มีท่าลด damage อย่างเดียวเลยโปเกมอนเลย เอ๊ต้องตีมันหนึ่งทีเนี่ย Tackle Tackle ว่ะเฮ้ย Tackle ไม่ตายว่ะ อ้าว โปเกมอนหมด ไอ้มันจะต้องจับก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ โปเกบอลนะผมเหมาเลยฮะ เราจะจับเฉพาะโปเกมอนใหม่ดีกว่าครับผมโปเกมอนเก่าแบบน่าเบื่อแล้วฮะ เอาไอ้นี่เอานี่เก็บไปนะเราจะเอาโปเกมอน gen ใหม่เท่านั้นฮะโอ้โห มานี่แหละ Tackle ฮะ เอานะ Ember ไม่ได้ว่ะ Tackle Tackle แล้วก็จับเลยนะ โปเกมอน ว่ะลืม เมื่อกี้ลืมฮิวนะฮะ โดนม้าขวิดทีเดียวตายห่าเลยฮะ ฮานุกิก็ยังไม่ได้จับนะผม Tackle ฮะ Tackle ฮะ โปเกมอน ฮานุกินะครับผม ตอนนี้เหลือไม้หนึ่งตัวที่เราจะต้องจับนะ คือผมจะจับม่อนใหม่เท่านั้น ม่อนอื่นไม่ว่ากันทีหลัง คืออยากได้ไม่เจอฮะ อยากเจอไม่ได้นะ มันน้ำจริงเหรอวะเนี่ย น้ำจริงนะครับผม ฮานุกิธาตุ normal ครับ เจอละ Tackle ครับผม Tackle ฮะ Tackle รัวๆ โอเคมาโปเกมอน โอเค ตัวอะไรเอ่ยครับ ตัวอะไรเอ่ย มีเทมติดมาด้วยนะครับผม ธาตุเหล็กนะครับผมโอ้ มีหน้าล่ะ ธาตุเหล็กครับผมมีไอเทมอะไรไม่รู้ติดมาด้วยครับ สโคพิลอน คือ item อะไรครับ ไม่เห็นมีอะไรเลยกระเป๋าเนี่ย พีชเบอร์รี่อะไร เอ้า หายไปเลย หายไปเลยเป็น item ของมันบอกวะ <laughs> หายไปเลย คือได้มาแล้วหายเลยฮะท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวนะโปเกมอนเหล็กเหรอครับ คือสงสัยเกมนี้มากฮะ คือจับมาแล้วมี item ติดแล้วเราออกแล้วมันก็หายไปเลยมันต้องอยู่ในกระเป๋าดิวะ ใช่ไหม ไม่อยู่อ่ะ สโกปิลอน ติด item อะไรมา May pick up item เฮ้ยดีอ่ะทาโดกิดีมากเลยแต่ไม่รู้ว่า item ที่ติดมาคืออะไรครับผม take อะ potion อ๋อ ฮะ อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยว part นี้เราไว้ที่เพียงแค่นี้กันก่อนแล้วกันนะครับผมนะเกมนี้ดูแปลกๆดีนะครับผมเอาล่ะนะครับผมสำหรับวันนี้ผม Saiber ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม